สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่องการตีบวก tuning ที่เพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอปัญหา ตีบวกแล้วได้ออปชันไม่ตรงสาย เล่นดาบแต่ว่าได้ Bamboo Cut เล่นร่มก็ได้ Bamboo Cut เล่นง้าวก็ยังได้ Bamboo Cut งั้นย้ายไปเล่นดาบคู่เลยละกัน ถ้าจะออก Bamboo Cut ขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าได้เป็น Silkbind ครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ นั่นอาจจะเป็นของดีก็ได้ ถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ต้องขออธิบายพื้นฐานการคำนวณ damage ของเกมนี้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วจะรู้เลยว่าออปชันไหนเหมาะกับ build ของเราครับ skin อาวุธใหม่มาแล้ว เหมือนรู้ใจอ่ะกำลังฝึกเล่นร่ม ร่มก็มาพอดี ตีไม่แรงแต่ท่าต้องแพงไว้ก่อน <laughs> ถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop เติมถูก เติมไว จดทะเบียนบริษัทมากว่า ห้า ปีแล้ว การันตีด้วยยอดผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน ใช้ระบบ ยู ไอ ดี ไม่ต้องบอก password เติมได้ทั้ง พี ซี และ mobile ไม่มี refund แน่นอน มีทีมงานดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆเปิดเมนู Develop แล้วไปที่ Details ดูตรง Physical Attack เลขทางซ้ายจะเป็นค่าต่ำสุด เรียกว่า Min Physical Attack เลขทางขวาจะเป็นค่าสูงสุด เรียกว่า Max Physical Attack นี่คือตัวเลขพื้นฐานที่เกมใช้คำนวณ damage โดยค่าจะสุ่มแกว่งไปมาในช่วงนี้ เมื่อเราโจมตี เกมจะเริ่มคำนวณความเสียหาย ขั้นแรกคือสุ่มผลลัพธ์ว่าการโจมตีครั้งนี้จะโดนหรือว่าไม่โดน โดยใช้ค่าความแม่นยำ Precision Rate ยิ่งค่านี้สูงก็มีแนวโน้มว่าจะตีโดน เรียกว่า Precision Hit แล้วจะเอาไปคำนวณ damage ขั้นถัดไป แต่ถ้าไม่โดนจะเรียกว่า Non Precision Hit ซึ่งก็จะเอาไปคำนวณ damage เช่นกัน เพื่อนๆอาจจะงงว่าตีไม่โดนทำไมยังคำนวณ damage คือเกมนี้เข้าใจดีครับ ถึงเราจะตีวืด เขาก็ยังคิดความเสียหายให้ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะ ก่อนอื่นขออธิบายฝั่งบน ก็คือกรณีที่เราโจมตีโดน เรียกว่า Precision Hit เกมจะคำนวณ damage แยกกัน สาม ก้อน Affinity Rate ถ้าติดอันนี้ตัวเลข damage จะเป็นสีส้ม โดยเกมจะใช้ค่าสูงสุด Max Attack มาคำนวณเสมอ และบวกโบนัสให้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical Rate ถ้าติดอันนี้ตัวเลขจะเป็นสีเหลือง Damage จะสุ่มระหว่างค่า Min กับค่า Max และบวกโบนัสให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไม่ติดทั้ง Affinity และ Critical จะนับว่าเป็น Normal Damage ตัวเลขจะเป็นสีขาว ความเสียหายจะสุ่มระหว่างค่า Min กับค่า Max และถ้า Damage ครั้งนั้นติดทั้ง Affinity และ Critical ตัวเลขก็จะเป็นสีส้มเช่นกัน สังเกตว่า Damage จะแรงมากๆครับ เพราะว่าบวกโบนัสทั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูฝั่งข้างล่างกันบ้าง อันนี้เป็นกรณีที่เราโจมตีไม่โดน เรียกว่า non precision hit เกมจะคำนวณว่าการโจมตีครั้งนี้มีโอกาสติด Affinity Rate หรือเปล่า ถ้าติดจะใช้ค่า Max Attack มาคำนวณ และบวกโบนัสให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนจากการตีวืดเป็นหวดโดนเต็มๆเลยครับ ก้อนที่ สอง คือ Abrasion Rate ถ้าติดอันนี้จะคำนวณ damage ด้วยค่า min เสมอ ซึ่งเบามากๆ แต่ว่ายังก่อนเกมก็ยังใจดีมีตัวช่วยสุดท้าย เรียกว่า Abrasion Conversion Rate เปลี่ยน damage ที่เบาราวกับแมวข่วน ให้กลายเป็น normal damage ซึ่งจะสุ่มค่าระหว่าง min กับ max แล้วค่า stat อื่นๆ ให้โบนัสอะไรบ้าง ค่า body จะเพิ่มเลือด power เพิ่ม physical attack defense เพิ่มพลังป้องกันและก็เพิ่มเลือดด้วย ค่า agility จะเพิ่ม critical rate และ min physical attack ส่วนค่า momentum จะเพิ่มโอกาสติด affinity rate และ max physical attack ซึ่งถ้าเราเล่นสาย critical ตัวที่เราควรมีคือ critical rate อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ รองลงมาก็คือ precision rate เพราะถ้าโจมตีไม่โดนจะไม่คำนวณ critical เลย ค่าที่ สาม คือ power จะเพิ่มตัว physical attack ค่า agility จะเพิ่มทั้ง critical rate และ min physical attack ส่วนสาย affinity ควรมี affinity rate อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ค่าที่ สอง คือ momentum อันนี้เพิ่มทั้ง affinity rate และ max physical attack ค่า power ก็เพิ่ม physical attack ควรจะมี max physical attack ด้วย สังเกตว่าสาย affinity จะไม่จำเป็นต้องมี precision ต่อให้โจมตีไม่โดน ก็ยังมีโอกาสไปคำนวณเป็น affinity rate อยู่ดี แล้วสายไหนจะเหมาะกับเรา ในตัวเกมก็มีแนวทางให้แล้วครับ เพื่อนๆลองกดที่ Martial Art แล้วกดตรง Martial Art Talents จะเป็นจุดเด่นของวิทยายุทธแต่ละอย่าง ตัวอย่างเช่น Strategy Sword จุดเด่นคือเลือดออก Bleeding ตัว Martial Art และ Inner Way ของสายนี้จะช่วยเพิ่ม Affinity Rate เราจึงควรหาออปชันตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีก Damage ของ Bleeding จะแรงขึ้นตามค่า Physical Penetration Bell Strike Penetration และ Max Physical Attack ถัดมาคือค่า Bell Strike Attribute Up ถ้าตรงนี้ขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าตันแล้วครับ ต่อให้เราหาออปชัน Max Bell Strike Attack มาก็ไม่มีผลอะไรแล้ว อันสุดท้าย Attribute Attack Damage Up เขาบอกว่า Attribute ทุกสายช่วยเพิ่ม Damage แม้ว่าจะไม่ตรงสายก็ตาม หากเรากดเข้าไปจะแสดงค่าทั้งหมด จะเห็นว่า Attribute แต่ละสายก็มีค่า Min Max เวลาที่เกมคำนวณ Damage จะสุ่มค่าแกว่งไปมาในช่วงนี้ และหากค่า min มีมากกว่าค่า max จะเอาค่า min มาคำนวณเสมอ หากเราเล่นสาย Affinity และตัวหลักของเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ให้หาค่า max ของสายอื่น จะเป็น Bamboo Cut Silkbind Stone Split ก็ได้ครับ เพราะว่าค่า Affinity จะคำนวณด้วยค่า max เสมอ แต่ถ้าเราเล่นสาย Critical ให้หาค่า min ของสายอื่น เพราะว่าค่า min ให้ผลเยอะกว่า และมักจะมีโบนัสแถมด้วย อันนี้เป็นการสรุป สาม สายที่ผมเล่นประจำนะครับ กระบี่กลยุทธ์ Strategic Sword ค่าสำคัญสุดคือ Affinity Rate Momentum Power Max Physical Attack Physical Penetration Bell Strike Penetration ถ้าค่า Bell Strike Attribute Up เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ให้หา Max ของสายอื่น เช่น Bamboo Cut Silkbind Stone Split แต่ว่าถ้าเราได้อุปกรณ์ที่มีค่า min สายอื่น ก็ให้หาค่า min แบบเดียวกัน ร่มบิน Vernal Umbrella ออปชันสำคัญคือ Min Silkbind Attack ซึ่งจะได้โบนัส Critical Damage ด้วย Critical Rate Agility Precision Rate Critical Damage Silkbind Penetration Physical Penetration ถ้าค่า Silkbind เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้หาค่า min สายอื่น เช่น Bell Strike Bamboo Cut Stone Split สาย Healer พัด Panacea Fan ออปชันที่สำคัญคือ Critical Rate เพราะว่าการ heal สามารถติด Critical ได้ Precision Rate ค่า Agility Min Physical Attack เพิ่มความแรงของการ heal ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า Min และค่า Max ของ Silkbind Attack Silkbind Penetration Physical Penetration ถ้าค่า Silkbind เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้หาค่า Min สายอื่น เช่น Bell Strike Bamboo Cut Stone Split ถ้าเพื่อนๆตีบวกได้ออปชันไม่ตรงสายก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยว patch ต่อๆไปจะมีระบบแก้ไขออปชันได้ครับ คิดว่าน่าจะมาในซีซั่นหน้า ข้อมูลนี้ผมสรุปจากคำอธิบายในเกมนะ ถ้าผิดยังไงเพื่อนๆช่วยบอกผมด้วยนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความไปที่ Facebook และ Discord ได้ ลิงก์อยู่ใน Description ครับ ขอขอบคุณสมาชิกและ Super Thanks จากทุกคน ทุกการสนับสนุนของเพื่อนๆช่วยให้ช่องมีวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ